สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพาณิชย์พัก Channel นะครับผมวันนี้นะครับ ผมไม่ได้มาเล่นๆนะครับ มาจริงจังเลยครับนี่ดูใส่เสื้อ Manchester United นะครับผมตอนนี้นะครับ เอ้าเจอคุณอาสรยุทธ์ครับ
สวัสดีค่ะนะ
สวัสดีครับ
<laughs> เดี๋ยวค่ะ
ครับผม นี่นะครับผมเราก็ได้ถ่ายรูปกับคุณอาสรยุทธ์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ วันนี้ เราก็ทำตาม challenge นะครับ ใส่ไม่ได้
ไปจะเข้างานแล้วค่ะถอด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 ค่ะ
ถอดดีกว่า
พาณิชพัก Channel
อ่า
นี่ครับทุกคนครับเข้ามานะครับ ยังไม่ถึงงานเลยครับ
แฟนคลับเราก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
อุ้ยทำเป็นเล่นนะครับผม
<laughs> นี่เขาก็มารอเราทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย
รอรอรอเราเหรอ รอรอเราเหรอ
รอแจ็คสันรอแมนยูลิเวอร์พูล
นี่ดูดู
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินเข้างานแล้วค่ะทุกคนตอนนี้คนเยอะมากค่ะ
อ่า ดูผมนี่ครับ <laughs> นี่ครับทุกคนบัตรเข้างาน อันนี้ได้เหรอสองคนสองคนใช่ใช่ ครับ ครับผมเราก็ได้ <laughs> เรามาทำอะไรครับตรงนี้โอ้ยอย่างแคบเลย
มันแคบมากค่ะ
อ่าพูดต่อ
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังเดินเข้างานแล้วค่ะแต่ว่ามันแคบมากค่ะเดี๋ยวไปเจอกันข้างในแล้วกันค่ะ
แล้วตอนนี้ฝนตกด้วยครับผม ทุกคนครับตอนนี้นะครับแจ็คสันก็ได้ขึ้นแล้วนะครับผมก็เราก็ได้ทำการวิ่งเร่งรีบวิ่งนะครับผมเราจะไปดูกันนะครับแจ็คสันขอโทษนะครับ โอ้ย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  เอ้ยรอกูด้วยรอกูด้วย ไอ้นิด ไอ้นิดไอ้นิด รอกูด้วยไปเร็ว
เร็วๆค่ะเขาแสดงว่า
ไปเร็วแจ็คสันแสดง ไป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  เราต้องเร่งนะครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวไปเจอกันข้างในนะครับผม
พาณิภัค Channel
แล้วเห็นแล้วไหนวะ
โอ้ พี่แจ๊ค
ว่า ทุกคน
ตอนนี้ค่ะทุกคนเราเห็นแล้วตัวนิดเดียวเอง ตัวเล็ก
<laughs> ตอนนี้นะครับเราก็กำลังไปหาที่นั่งกันนะครับ และที่นั่งของเราคือ
H K
เออ
H K
คืออะไรอ่ะ
ก็ H กับ K ไง
ไม่ใช่ไม่ใช่ วี ไอ พี
อ๋อเหรอ
วี ไอ พี อะครับน้องๆไป
Dong Mili.
Yes, พี่แจ็ค
How are you feeling?
<laughs> I should ask you how you feeling.
I'm so honored. I'm so honored.
<laughs> I'm so super honored that thank you.
สบายดีไหม
สบายดีมากสบายดีไหม
สบายดีครับ
สบายดี Are you sure?
เอ้ยใช่ใช่
<laughs> How you feel?
I'm good. I'm it's so crazy. I mean, just warming up everybody for the game tonight.
Yes.
Yeah.
Are you excited, everybody? ตื่นเต้นกันไหมคะ
ตื่นเต้น
One more time. I think they didn't understand.
I <laughs> I say, are you excited?
How do you say it? How do you say that?
บอกตื่นเต้นกันไหมคะ
ทุกคนหมอติงติงมาไหมคะจริงเหรอ โอเคจริงๆ
เป็นอะไรวะ
I'm coming back to you, and I hope you don't mind that I'm wasting your time. I know you want me to. Thank you, Thailand! Enjoy tonight! Manchester United, Liverpool, let's go! ขอบคุณครับ
พาณิภัค Channel.
นี่นักเตะแมนยูนี่นักเตะลิเวอร์พูลวอร์มนะครับ
ไอหนูทำอะไรอ่ะ แปรพักเหรอ
แอบแอบแอบเข้ามา
<laughs> เอาร้องเพลงแล้ว
โอ้ย
แต่นี่อยู่ฝั่งลิเวอร์พูลนะคะทุกคน
อ๋อดูนะพี่ ไม่เป็นไร
เฮ้ยเขาเริ่มร้องเพลงกันแล้วอ่ะ ถ้าหนึ่งศูนย์นี่ทำไง
ไม่เป็นไรครับก็ใจก็ยังรักครับแต่ถ้าสองมาก็เริ่มแล้ว
<laughs> ถ้าห้า
ถ้าสามปุ๊บเดี๋ยวผมกลับบ้านก่อน
<laughs>
ไม่ดูแล้ว ครับตอนนี้ก็แปลงโฉมแล้วนะครับผม
Number twenty, Diogo Dalot. Number twenty-three, Luke Shaw.
เนี่ยทุกคนเลยอะ
Number twenty-five, Jadon Sancho. And number thirty-nine, Scott McTominay.
ตอนนี้นะคะเขา ก็กำลัง
And the substitutes, number three, Eric Bailly, Donny
warm up อยู่ค่ะ
เดี๋ยวรอ
van de Beek,
รอนักเตะเตะเลยแล้วกันครับ
number thirty-six.
พาณิชพัก Channel
เนี่ยมาแล้วมาแล้วเล่นกัน พูด
อะไรอะ
พูดเลยเป็นไงครับตื่นเต้นไหมครับตอนนี้
ตื่นเต้นค่ะรอดูลิเวอร์พูลถล่มแมนยูอยู่อะ
เฮ้ย เนี่ยกำลังจะเริ่มเกมกันแล้วนะครับ
เฮ้ยเขาทำอะไรอะ
ก่อนเริ่มมา
คือวิธีการอะไร
Black is matter equality equality ความเท่าเทียมทาง
แปลว่าอะไร
สีผิว
ลิเวอร์พูลฝ่ายเปิดเกมก่อนครับโยนยาวมาครับ
โอ้ เข้าแล้วแบบนี้
ยังใจเย็นใจเย็น นะครับจังหวะนี้
เอาละมึง
โอ้เสียวเสียวไป เดกอาเดกอา โอ้โห
ฉันไม่รู้ว่าฉันถ่ายทันหรือเปล่า
ดูดิดูดูภาพช้าหน่อยภาพช้า โอ้หลุยส์ดีอาร์ตนั่นโคตรโหดเลย
โอ้ยล็อก
ไอ้ ไปแป้วแล้ว ดูดิดูดิส่องไกลอ่ะปุ๊บโอ้โหหายไปเลยอ่ะ เชี่ยวไปเชี่ยวมานะ สักทีปะ
ฟ้าเข้าไป
โดนสักทีปะเนี่ยโอ้โหดูดิเซฟโคตร
โอ้ ย
โคตรเอาอ่ะ เขาถึงบอกว่าหลวงพี่เดย์ครับ เขาบอกว่าหลวงพี่เดย์มีวันไม่แพ้ครับ ไปแล้วเอ้ยมาดูแล้ว นี่แรดฟอร์ดแม็กโทมิเน่ มาที่บูโน่ บูโน่เปิด โอ้ยซานโชยิงแล้วซานโชยิง
The player number twenty-five,
เองเลือกใหม่ได้ดีนะ
Jadon Sancho. And Manchester United lead Liverpool by a goal to nil.
เกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารไอ้เนี่ยไปแล้วมึง
โอ้ย โอ้ เข้า เข้าเข้า เข้าหน้าต่างเข้าหน้าต่าง เออดูไทย ไปไป เฮ้ย เฮ้ย เฟมิโน เฮ้ย พลิกพลิกพลิกเองพลิกเอง อัน โอ้ยเด็กอา โหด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  ดูลูกนี้ดิ ไม่ติด หลุดหลุดเสาไปนิดเดียว พี่แจ๊ค
Oh, he must be the pop star.
มาดูกันเกมดูที่เกมต่อนะเอาละครับจังหวะนี้เฟส ซันโชอีกแล้วอ่ะ
Manchester United goal score number seventeen, Fred. Score for Man United, number nine, Anthony Martial. And Manchester United three, Liverpool nil.
ตัดไปแล้วโคตรเร็ว ยังรอนิด
รับส่วนลดไปเลยหนึ่งหมื่นบาท
ได้เจอไบร์ทด้วยไบร์ทเห็นไบร์ทเปล่า
ว้าว มอบให้กับทุกท่านได้เลยนะคะ
เห็นไบร์ทเปล่า
ไม่ได้
อ่ะโอเคเดี๋ยวตอนนี้ถ่ายภาพ
เห็นไบร์ทเปล่าเห็นไบร์ทเปล่า
นะคะ
มันต้องเอาดิวะโอ้โหดูดิ จาน จาน แม่งโหใหญ่เลย จานดูเลยดู วางมาดีนะเนี่ย โอ้ยแต่ล้ำ ล้ำเปล่าไม่รู้ ถ้าไม่ล้ำอ่ะอาจจะสุดโทษก็ได้ เนี่ย
รับไหม
ไม่รู้ถ้าไม่ล้ำอ่ะ
ถ้ารับเนี่ยก็มาคนเดียวเลย
ถ้าไม่ล้ำอาจจะจุดโทษก็ได้ โอ้ยปายี่โหดเกิน ไปแล้วยี่ปายี่โอ้ มาเป็นแผง ครับ
New.
เฮ้ยไม่ใช่ไม่อันนี้ไม่ไม่เกี่ยวกันเลย
And the attendance for the game tonight.
ครับตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับทุกคน Manchester United ก็ชนะไปนะครับผม
ก็ขอแสดงความยินดีกับแฟนๆ Manchester United ด้วยนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็จบไปแล้วนะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์
กดไลค์
กดแชร์กด
กดแชร์
subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้นะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ระวังโดนกระทืบนะมึงอะ